ฮอนดะ ทาดาคัตสึหนึ่งในสี่จตุรเทพยอดขุนพลสวรรค์ของโตกุกาวะ อิเอยาสึเขาเป็นที่รู้จักกันในอีกชื่อว่าเฮฮาจิโร่ ชื่อทาดาคัตสึของเขามีความหมายแบ่งออกเป็นสองคำด้วยกัน คือทาดาที่แปลว่าเท่านั้น กับคัตสึที่แปลว่าชัยชนะ เมื่อรวมกันแล้วจะมีความหมายว่าชัยชนะเท่านั้นนั่นเอง ทาดาคัตสึเกิดเมื่อปีคศ 1548 ที่จังหวัดโอซาก้าแคว้นมิคาวะ เป็นบุตรชายคนโตของฮอนดะ ทาดาทากะ ที่เป็นข้ารับใช้ตระกูลมัตสึไดระ ซึ่งตระกูลนี้ในภายหลังก็คือตระกูลโตกุกาวะนั่นเอง หลังจากทาดาคัตสึเกิดมาได้แค่ปีเดียวบิดาของเขาก็เสียชีวิตลงในสนามรบทำให้อาของทาดาคัตสึมารับตัวทาดาคัตสึไปดูแลแทน ทาดาคัตสึเข้าไปเป็นข้ารับใช้นายทหารของตระกูลโตกุกาวะตั้งแต่ยังหนุ่ม ศึกครั้งแรกของเขาเกิดขึ้นในปีคศ 1560 ที่ช่องเขาโอเกฮาซามะโดยเขาได้ติดตามอาของเขาไปช่วยรบนั่นเอง โดยมีข่าวลือกันว่าอาของเขาได้ตัดศีรษะศัตรูขณะสู้รบ และยื่นมาให้กับทาดาคัตสึเพื่อเป็นที่ระลึก แต่ทาดาคัตสึปฏิเสธและออกไปตัดศีรษะศัตรูด้วยตัวเอง เมื่อปีคศ 1563 โตกุกาวะ เอเยาสึได้เข้าร่วมพันธมิตรกับโอดะ โนบุนางะ ซึ่งตัวโอดะ โนบุนางะนั้นมีความขัดแย้งกับพระนิกายอิโกะเป็นอย่างมาก จนถึงขั้นสั่งฆ่าและเผาทำลายวัดนิกายอิโกะจำนวนมากตลอดชีวิตของโอดะ โนบุนางะ แน่นอนว่าการที่อิเอยาสึเข้าร่วมกับโนบุนางะนั้นก็เท่ากับว่าเป็นศัตรูกับพระนิกายนี้ด้วยเช่นกันทำให้เหล่าแม่ทัพและบริวารของตระกูลโตกุกาวะที่ศรัทธานิกายอิโกะออกมาต่อต้านการเข้าร่วมพันธมิตรในครั้งนี้รวมไปถึงตระกูลฮอนดะด้วยเช่นกัน แต่ทาดาคัตสึได้ตัดสินใจเข้าข้างฝ่ายอิเอยาสึจนถึงขั้นเลิกนับถือนิกายอิโกะที่เขานับถือมาตั้งแต่เด็ก และเปลี่ยนมานับถือพุทธนิกายโจโดแทน และนั่นทำให้ทาดาคัตสึเหมือนแยกตัวออกมาจากสายตระกูลของเขา แต่ภายหลังเขาก็ได้กลายเป็นผู้นำตระกูลฮอนดะในสายใหม่ของเขาเอง ศึกที่เริ่มสร้างชื่อเสียงให้กับทาดาคัตสึคือศึกอเนกาวะเมื่อปีคศ 1570 เป็นศึกระหว่างทัพโอดะผสมโตกุกาวะกับทัพอาซาอิผสมอาซากุระ ในศึกนี้กองทัพโตกุกาวะได้ถูกทัพอาซากุระบุกเข้าโจมตีค่ายทัพหลักอย่างไม่ทันตั้งตัว แต่ทาดาคัตสึได้รู้ทันจึงควบม้าบุกเข้าตะลุยยันทัพของอาซากุระเอาไว้ จนอิเอยาสึไหวตัวทันและส่งกองกำลังมาช่วย จนทัพอาซากุระต้องสั่งล่าถอยออกไป แต่ทาดาคัตสึได้บุกตะลุยเข้าไปอย่างต่อเนื่องจนทัพอาซากุระแตกพ่ายไปในที่สุด ส่วนทัพอาซาอิก็พ่ายแพ้กับทัพโอดะ ผลงานครั้งนี้ทำให้อิเอยาสึยกย่องทาดาคัตสึเป็นอย่างมาก แม้แต่ตัวโนบุนากะก็ยังให้การยอมรับ ต่อมาในปีคศ 1572 ทาดาคัตสึก็ต้องเผชิญกับศึกที่สาหัสที่สุด และเป็นศึกที่ทัพโตกุกาวะพ่ายแพ้อย่างย่อยยับ ศึกนี้ก็คือศึกที่ทุ่งมิคาตะกาฮาระ ซึ่งทัพศัตรูของโตกุกาวะก็คือทัพของทาเคดะชินเกน ยอดพยัคฆ์แห่งคาอิ ศึกครั้งนี้ทาดาคัตสึเป็นขุนพลนำทัพโตกุกาวะเข้าบุกสู้กับทัพทาเคดะ โดยได้รับคำสั่งให้เข้าโจมตีปีกซ้ายของทัพทาเคดะ แม่ทัพใหญ่ของฝั่งทาเคดะคือบาบะโนบุฮารุผู้ที่ได้ชื่อว่ามีความชำนาญการศึกอย่างสูง ได้เข้าจู่โจมทัพหลักของโตกุกาวะที่อิเอยาสึเป็นแม่ทัพ ไม่นานนักทัพหลักอย่างอิเอยาสึก็ต้องพ่ายแพ้ลง และสูญเสียกองกำลังทหารไปจำนวนมาก อิเอยาสึจึงต้องตัดสินใจหนีตายออกมาจากสนามรบกับกองทหารเพียงแค่หยิบมือ ส่วนทาดาคัตสึที่ตีปีกซ้ายของกองทัพอยู่นั้นก็ได้กวัดแกว่งหอกของเขาระหว่างควบม้า และเข้าบุกข่มขวัญข้าศึกจนข้าศึกเกรงกลัว ทำให้ทาดาคัตสึสามารถล่าถอยทัพออกมาถึงปราสาทได้อย่างไร้รอยขีดข่วน แต่ถึงอย่างนั้นนี่ก็นับว่าเป็นความพ่ายแพ้ที่ย่อยยับที่สุดของตระกูลโตกุกาวะเลยทีเดียว แต่ศึกครั้งนี้ก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับทาดาคัตสึไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเดียวกันเอง หรือว่าจะเป็นฝ่ายศัตรู เขาคือขุนพลผู้ใช้หอกทมโบกุริหรือแปลเป็นไทยว่าหอกผ่าแมลงปอที่เพียงแค่กวัดแกว่งหอกไว้เหนือศีรษะก็สามารถข่มขวัญข้าศึกที่มีจำนวนมากกว่าได้ แต่การเผชิญหน้ากันของสองทัพนี้ก็ยังไม่จบลง 3 ปีต่อมาในปีคศ 1575 ทัพโตกุกาวะได้ผสมกับทัพโนบุนางะเพื่อเข้าต่อสู้กับทัพทาเคดะอีกครั้ง ศึกครั้งนี้เป็นอีกศึกหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากในหน้าประวัติศาสตร์ ศึกนี้มีชื่อว่าศึกนากาชิโนะ ซึ่งศึกนี้เป็นศึกแรกในหน้าประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นที่ใช้กองทัพปืนไฟเป็นหลัก และผู้คิดแผนการนี้ก็คือโอดะโนบุนางะนั่นเอง ที่ตั้งใจจะใช้ทัพปืนไฟยิงถล่มใส่ทัพทาเคดะ โดยโนบุนางะได้รวบรวมปืนไฟเข้ากองทัพได้หลายพันกระบอก ส่วนทัพโตกุกาวะก็มีทาดาคัตสึคอยคุมทัพปืนไฟ และสามารถเอาชนะกองทัพม้าของทาเคดะได้อย่างราบคาบ ทำให้ทาดาคัตสึสร้างผลงานได้อีกครั้ง ถือว่าเป็นการเอาคืนจากศึกทุ่งมิคาตะการ่าอย่างสวยงาม แต่ทัพทาเคดะก็ยังสามารถหนีรอดไปได้ ช่วงตั้งแต่ปีคศ 1576 เป็นต้นมา ทาดาคัตสึก็กลายเป็นขุนพลที่ทำหน้าที่นำกองทัพโตกุกาวะเข้าทำศึก และขยายอิทธิพลของตระกูลออกไป โดยเฉพาะในแถบภูมิภาคคันโต ซึ่งอิเอยาสึตั้งใจที่จะขยายอำนาจของตนเองในช่วงเวลาที่โนบุนางะกำลังจะขึ้นเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่น ในปีคศ 1580 อิเอยาสึได้ส่งจดหมายหาโนบุนางะเรื่องรวมทัพบุกรุกดินแดนคาอิ โดยมีทาดาคัตสึเป็นขุนพลนำทัพ โดยครั้งนี้ทัพโตกุกาวะผสมกับโนบุนางะสามารถพิชิตตระกูลทาเคดะลงได้ทำให้การขยายอิทธิพลในแถบคันโตของโตกุกาวะราบรื่นขึ้น แต่ก็ยังเหลือคู่ต่อสู้สำคัญอย่างตระกูลโฮโจอยู่ ส่วนอีกตระกูลหนึ่งที่เรืองอำนาจอย่างอุเอซึงิก็เพิ่งเสียเคนชินผู้นำตระกูลไปทำให้เกิดความขัดแย้งภายในขึ้น และนั่นทำให้อำนาจของตระกูลเอซึงิเริ่มถดถอยลง จึงไม่เป็นภัยต่ออิเอยาสึมากนัก ในปีคศ 1582 ทาดาคัตสึได้ติดตามเอยาสึเข้าเมืองหลวงเกียวโตตามคำเชิญของโนบุนางะซึ่งโนบุนางะได้ทำการจัดเลี้ยงต้อนรับเอยาสึที่เหนื่อยล้าจากการทำศึกกับตระกูลโฮโจ แต่หลังจากนั้นไม่กี่วันโนบุนางะก็ถูกอาเคจิมิซึฮิเดะก่อกบฏขึ้นที่วัดฮอนโนจิ และเสียชีวิตลงท่ามกลางกองเพลิง มิซึฮิเดะจึงก้าวขึ้นมากุมอำนาจในเมืองหลวงแทน ฝ่ายเอยาสึที่มีกองกำลังติดตามมาไม่มากนักก็ต้องรีบหนีตายออกมา โดยอาศัยเส้นทางหลบหนีที่ดินแดนอิงะที่เป็นเขตอิทธิพลของกลุ่มนินจาอิงะ ซึ่งเอยาสึสามารถเอาชีวิตรอดมาได้โดยมีทาดาคัตสึรับหน้าที่เป็นองครักษ์และฮาโตริฮันโซนินจาคนสนิทของเอยาสึเป็นผู้นำกลุ่มนินจาอิงะคอยดูแล และอาศัยสายสัมพันธ์กับกลุ่มนินจาคอยช่วยเหลือให้เอยาสึรอดชีวิตไปได้ อิเอยาสึเมื่อหนีตายมาตั้งหลักได้แล้วก็พบว่ามิซึฮิเดะถูกโทโยโทมิฮิเดโยชิที่ยกทัพกลับมาจากแนวรบตะวันตกปราบลงได้ โดยใช้เวลาเพียง 7 วันทำให้ฮิเดโยชิขึ้นมาเป็นผู้คุมอำนาจในเมืองหลวงแทนจนกระทั่งคศ 1584 อิเอยาสึได้ให้การสนับสนุนทายาทของโนบุนางะที่ยังอายุน้อยอยู่อย่างโอดะโนบุโอะเพื่อเข้าบุกจู่โจมโอวาริซึ่งโอวาริในเวลานั้นก็อยู่ภายใต้อิทธิพลของฮิเดโยชิไปแล้วศึกครั้งนี้ทาดาคัตสึได้รับการแต่งตั้งเป็นขุนพลหลักนำกองทัพเข้าสู้อีกครั้งศึกนี้มีชื่อเสียงมากและถูกเรียกว่าศึกโคมากินาคากุเตะ ในระยะแรกของศึกนี้ทาดาคัตสึสามารถนำกองทัพเข้าสู้จนได้รับชัยชนะมาหลายครั้ง แต่เมื่อพอนานวันเข้าก็เริ่มไม่สามารถสู้กับทัพของโทโยโทมิได้ เพราะแผนการการตีทัพของเสนาธิการของทัพโทโยโทมิคุโรดะคันเบ เมื่ออิเอยาสึเห็นสถานการณ์เริ่มไม่ดีจึงตอบรับการเจรจายอมจำนน และสวามิภักดิ์ต่อฮิเดโยชิทำให้ตระกูลโตกุกาวะกลายเป็นตระกูลไดเมียวภายใต้ตระกูลโทโยโทมิในที่สุด แต่ถึงทัพอิเอยาสึจะพ่ายแพ้และยอมจำนน แต่ชื่อเสียงของทาดาคัตสึกลับโด่งดังมากขึ้น จากการที่เขานำทัพเพียง 500 คนออกมาตั้งค่ายหน้าทัพใหญ่ของฮิเดโยชิไม่กี่ร้อยเมตร โดยมีแม่น้ำริวเซนจิขวางกั้น เหตุการณ์นี้ทำให้ฮิเดโยชิเอ่ยปากยกย่องทาดาคัตสึว่า ฮอนดะ ทาดาคัตสึคือขุนพลผู้กล้าแห่งตะวันออก ทาจิบาน่า มุเนชิเงะคือขุนพลผู้กล้าแห่งตะวันตก และตัวฮิเดโยชิเองก็ต้องการทาดาคัตสึมาเป็นขุนพลข้างกายตัวเองเป็นอย่างมาก ปีคศ 1587 ทาดาคัตสึนำกองทัพเข้าต่อสู้กับตระกูลโฮโจที่ยังแข็งข้อ จากการที่ฮิเดโยชิแสดงอำนาจในเมืองหลวง การศึกกับตระกูลโฮโจนั้นยืดเยื้อต่อเนื่องหลายปี เนื่องจากทัพเอยาสึไม่สามารถเอาชนะศึกได้อย่างเด็ดขาด จนกระทั่งปีคศ 1590 สงครามที่ปราสาทโอดาวาระที่ตระกูลโฮโจอยู่ก็อุบัติขึ้น อิเอยาสึได้นำทัพเข้าร่วมกับฮิเดโยชิถึง 30,000 คน นับว่าเป็นทัพที่มีจำนวนคนมากที่สุดในไดเมียวทั้งหมดของฮิเดโยชิ ซึ่งผลการศึกครั้งนี้ทำให้ตระกูลโฮโจต้องขอยอมแพ้ และนำไปสู่การปิดฉากยุคเซ็นโกคุที่ดำเนินมายาวนานกว่า100 ปีลง ทำให้ประเทศญี่ปุ่นถูกรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้ง โดยศึกสงครามทั้งหมดที่กล่าวมานั้น ฮอนดะ ทาดาคัตสึไม่มีแม้แต่รอยบาดแผลหรือรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้น แต่ไม่ใช่ว่าสงครามทั้งหมดจะจบไป เพราะเมื่อปีคศ 1598 ฮิเดโยชิผู้ที่รวบรวมประเทศญี่ปุ่นไว้ให้เป็นหนึ่งเดียวได้เสียชีวิตลง และเป็นจุดเริ่มต้นของมหาศึกสงครามเซกิงาฮาระ ซึ่งในส่วนนี้ผมจะขอทำเป็นคลิปแยกออกมาแทน สำหรับคลิปหน้าจะเป็นใครนั้น อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดชมมหากาพย์เซ็นโกคุในตอนต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ